ก็กราบสวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ไม่ได้แจกโค้ดอย่างเดียวนะครับทุกคน ผมมีกิจกรรมสำหรับสายฟรีมาให้เล่นด้วยนะครับ กติกามีอยู่ว่าเพียงแต่น้องๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องพี่นะครับ ถ้าถึง 1,000 sub พี่จะแจกเพชร5รางวัลนะครับ ง่ายไหมทุกคนง่ายไหมกติกาง่ายมากใช่ไหมลองไปทำดูนะครับทุกคนมีโอกาสได้รับเพชรทุกคนนะครับ5รางวัลนะครับทุกคนถ้าถึง 1,000 sub ผมแจก5รางวัลแจกเพชร5รางวัลนะครับ
Okay.
อ๋อแล้วก็มีคนทักมาหาผมในแชทนะครับทุกคน บอกว่าให้ผมเล่นลงหน่อย แจกโค้ดเป็นอย่างเดียวหรอหรือว่าเล่นไม่เป็นเลยเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่นให้ดูนะครับทุกคน ว่าผมไม่ได้แจกโค้ดเป็นอย่างเดียวครับผมเล่นก็เก่งเหมือนกันนะครับทุกคน ก่อนที่จะไปเอาโค้ดนะครับ น้องๆกดยังครับกดไลค์ให้พี่ยังครับคลิปนี้พี่ขอถึง500ไลค์ก็พอนะครับ พี่ขอแค่500ไลค์ แล้วก็มีคนอยากเห็นพี่เล่นลงไหมทุกคนถ้าอยากเห็นพี่เล่นลงคอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คลิปนี้คอมเมนต์บอกพี่เลยว่าอยากเห็นพี่เล่นลงนะครับ มาทุกคนก่อนที่เราจะไป เอาโค้ดกันจริงๆนะครับแล้วก็มาติดตามกิจกรรมก่อนนะครับทุกคนว่าอัปเดตใหม่ patch นี้มีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ไปดูเลยครับกิจกรรมแรก เข้าไปที่นี่ นี่นะครับทุกคนกิจกรรมแรกก็น่าจะเป็นนี่ครับพลิกล็อกฟาดไอเทมนะครับ กิจกรรมใหม่ที่ไหนกิจกรรมเก่านี่ว่า <laughs> ไม่ใช่นะครับพี่น้อง นี่นะครับน้องๆกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมที่มาใหม่เลยนะครับ นี่ครับ มันเป็นกิจกรรมแรกสุดนะครับน้องๆให้ทุกน้องไปสุ่มที่กล่องอยู่ในร้านค้านะครับแล้วก็เอาเหรียญแฟชั่นนี่ครับมาแลกเอาซุดอยู่ในกิจกรรมตัวนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับน้องๆกิจกรรมก็มีแค่นี้แหละครับ มันก็ไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามานอกจากนี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ผมจะรีบมาบอกน้องๆทันทีเลยนะครับเมื่อกี้นี่ก็เป็นกิจกรรมอันแรกนะครับน้องๆกิจกรรมต่อมาก็น่าจะเป็นกิจกรรมของร้านค้านะครับในร้านค้ามันจะมีอันมาใหม่ด้วยนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆเข้าไปที่ร้านค้าเลยนะครับที่อัปเดตเข้ามาใหม่เมื่อวาน เข้าไปที่ร้านค้านี่นะครับน้องๆอันที่มาใหม่ก็คือ AW นะครับสิ่งที่มาใหม่เลย
Okay.
เป็น AW ตัวนี้นะครับน้องๆอัตราการยิงบวก2แมกกาซีนบวก1นะครับ แล้วก็ความเร็วในการ reload แล้วก็เป้สะพายหลังนะครับน้องๆเป้ตัวนี้เปิดจอง ตอนเปิด season ใช่ไหมว่า 1,000 เพชรแต่ตอนนี้ไม่ได้จองแล้วนะครับ ตอนนี้มันเปิดให้ซื้อแล้วทุกคน แล้วก็นี่นะครับเป็นคัตนะใครอยากได้บ้าง น้องๆอยากได้ไหมถ้าน้องๆอยากได้พี่จะแจกนะน้องๆ มีคนอยากได้ไหมนี่นะครับต่อมาก็เป็นลูกซองแล้วก็ท่าเต้นคัตนะ แล้วก็ชุดผู้หญิงแล้วก็หมดครับมีแค่นี้ นี่ครับ กล่องพวกนี้ก็นี่นะครับผมว่านี่ไงในกล่องตัวนี้ไงที่เอาไปสุ่มในร้านค้าน่ะ เนี่ยกล่องตัวเนี้ย หรือว่ามีคนอยากได้ในนี้ไหมครับถ้ามีคนอยากได้ผมจะแจกนะครับ เนี่ยกล่องตัวนี้ครับผมว่าเอาไปสุ่มในกิจกรรมนะครับเนี่ย มันเป็นหินแฟชั่นอยู่ข้างล่างนะครับถ้าเราสุ่มไปมันก็จะได้หินแฟชั่นแล้วก็เอาหินแฟชั่นนี้ไปแลกใน กิจกรรม นะครับ มีคนสุ่มยังมีคนสุ่มยังน้องๆ ถ้าน้องๆสุ่มคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าเบิดไปเท่าไหร่ นี่นะครับ อ๋อมาหน้านี้เลยนะครับน้องๆมีคนอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อไหมครับ ถ้ามีคนอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อ พี่จะแจกนะครับ มีคนอยากได้ไหมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับว่าใครอยากได้บัตรเปลี่ยนชื่อบ้างพี่จะแจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับถ้ามีคนอยากได้จริงๆน่ะ เพราะส่วนมากคนตั้งชื่อทุกวันนี้ก็อยากเปลี่ยนใช่ไหมทุกคน ใครอยากเปลี่ยนคอมเมนต์บอกผมนะครับผมจะแจกนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อเนี่ย แล้วก็ยังเหลืออีกกิจกรรมหนึ่งนะครับทุกคนมันเป็นกิจกรรม Lucky Royale นะครับ นี่นะครับ นี่ไงผมว่า AW ที่ผมพูดถึงนะ สวยไหมน้องๆน้องๆว่าสวยไหมพี่ว่าโคตรสวยเลยมีผีเสื้อเกาะตรง ด้ามปืนด้วยแล้วก็ผีเสื้อบิน วนไปวนมาตรงปืนด้วย สวยสวยพี่ว่าสวยสำหรับสาย AW พี่ว่าถูกใจมากเลยแหละ ลั่น2ใช่ไหม ไม่ใช่ลั่น2สิอะไรนะ ความเร็วในการ reload อะไรนะน้องๆพี่จำไม่ได้ละมันเป็นอะไรนะ ความเร็วในการ reload หรืออะไร พี่จำไม่ได้ ช่างมันเถอะ แล้วก็นี่นะครับน้องๆสำหรับสายฟรีพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสายฟรีตัวนี้พี่ว่าน่ารักมากสำหรับสายฟรีไม่แพ้สายเติมเลยนะครับ ใครที่เล่นตัวผู้หญิงอยู่ก็น่าจะโดนใจพอสมควรนะครับน้องๆ พี่ว่ามาพี่ยังไม่ได้เติมเพชรก็สุ่มโกโรโยไปก่อนนะครับครั้งแรกมา10 ครั้ง มาไหมมาไหมมาไหม ไม่มาน้องๆไปอีก10 ครั้งเลย ต่อเนื่องเลย ไปอีก10 ครั้งเลย ก็ยังไม่ออกน้องๆ ไปอีกครับ ยังไม่ได้ ไปอีก ก็ยังไม่ได้ ไปอีกครับ ก็ยังไม่ได้ ไปอีก ยังไม่ได้นะครับ ไปอีก โอ้โหทำไมมันออกยากจังเนี่ย ไปเรื่อยๆครับไปจนกว่าจะได้ครับน้องๆ ไป ไปครับ กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกว่าจะได้นะครับ ไป ได้แล้วครับน้องๆโอ้โหกว่าจะได้เนาะ ได้แล้วครับชุดผู้หญิง สำหรับสายฟรีนะครับใครที่อยากได้พี่ว่าโคตรน่ารักเลย สายฟรีคงจะถูกใจสุดนี้นะครับ สวยมากสวยมากพี่ว่าสวยมาก ใครที่ยังไม่มีเพชรก็ลองไปสุ่มได้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ไม่ได้ใช้เพชรจะกี่เพชรเลยนะครับ เพชรได้ใช้เหรียญรอย่อนะครับ
Okay.
ก็สุ่มได้แล้วนะครับน้องๆ มากิจกรรมก็หมดแค่นี้นะครับ มาเราไปเอาโค้ดดีกว่าเนาะน้องๆเนาะ เข้าไปที่หน้าโค้ดเลย แลก ID โค้ดแล้วก็ไปเลยครับ เข้าไปที่หน้าโค้ดเลย เอามันบอกให้ล็อกอิน เดี๋ยวพี่ล็อกอินก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะครับน้องๆ พี่ล็อกอินเข้ามาหน้าโค้ดแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาโค้ดมาใส่นะครับ ใส่ได้ทุกคนนะครับ ใส่ได้ยกเซิร์ฟจริงๆนะครับ โค้ดตัวนี้พี่ไม่ได้โม้นะครับ ใส่ได้ยกเซิร์ฟจริงๆ มันเป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะครับน้องๆ เอาไปสุ่มเล่นๆนะครับ มันเป็นกล่องสกินปืนนะครับ มันมีหลายสกินปืนเลยแหละ นี่นะครับ ผมคัดลอกมาแล้วเราก็วางใส่เลยนะครับน้องๆ นี่นะครับ โค้ดที่เราจะใส่วันนี้ก็คือ CK5FEJURLBTQ 5WTX นะครับ นี่ครับ ใส่ได้ยกเซิร์ฟจริงๆนะครับน้องๆ ไม่เชื่อลองเอาไปใส่ดูนะครับ 1 คนใส่ได้ 1 โค้ด เฮ้ยไม่ใช่สิ 1 คนใส่ได้ 1 ครั้งนะครับ เนี่ยกดไปเลย นี่นะครับเห็นไหม การจัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ ใส่ได้จริงๆ 1 คนใส่ได้ 1 ครั้งนะครับ อย่าลืมว่า 1 คนใส่ได้ 1 ครั้ง ไม่ใช่ว่าคนเดียวใส่ได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ 1 คนต่อ 1 ครั้ง มันจะเป็นกล่องสุ่มสกินปืนนะครับ มันจะเป็นหลายๆสกินปืนเลยแหละ ลองเอาไปสุ่มดูนะครับ บางทีได้ถาวรก็มี บางคนได้ นี่นะครับ มันก็จะเป็นเนี่ยได้ 1 กล่องนะครับ สกินปืนสุ่มสกินปืนได้ 1 กล่อง เอาไปสุ่มเล่นๆดูนะครับ น้องๆ โอเคครับ น้องๆ คลิปของพี่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับอ๋อแล้วก็อย่าลืมนะครับ กิจกรรมที่พี่ให้เล่นนะครับ ถ้าอยากได้เพชรนะครับเพราะพี่แจกเพชร5รางวัลต่อ 1,000 sub นะครับ ถ้าน้องๆกดถึง 1,000 sub พี่แจกเพชร5รางวัลนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเห็นพี่เล่นก็คอมเมนต์บอกนะครับว่าอยากเห็นพี่เล่นในโหมดอะไร 1 vs 4 หรือ 2 vs 4 หรือว่า 1 4 หรือว่า 2 2 หรือว่า 1 1 หรือว่า 4 vs 4 อะไรก็บอกนะครับ พี่จะเล่นให้ดูนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ พี่ก็จะมาแจกโค้ดแค่นี้แหละครับ พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะน้องๆ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย